ครับตาแสงเพิ่นว่า2 ไร่เต็มเลยครับมาลุ้นน้ำกัน 2 ไร่2
นี่นะลูกหลาน
ไร่เต็มเลยครับเพิ่น ตารางวัดเพิ่นแล้วเพราะเพิ่นปรับพื้นที่ใหม่คือว่าอันนี้เอา2 ไร่เต็มตรงนี้ครับ บ่เศษบ่เหลือหยัง
มองเขา
มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องว่าสิได้หลายปานใดเนาะครับ
มองได้ไม่ยากครับ
ลุ้นน้ำกันครับ
นี่ไปน้ำเขาดีเด้ยาดำๆเด้
แต่ว่าหญ้าสิบ่ค่อยมีเลยนะบ้านพ่อนี่พ่อตอนที่แรกเนาะ
ยาเอวหมูมีเด้
บ่ค่อยได้
เขามอง
บ่ได้ขายหญ้าขายหยังมันบ่ครับ คือว่าบ่ได้ขายหญ้าเลยครับไอ้หน้าปังครับ
เขาหอยเรายังสิไปน้ำเขาไปเลยเนี่ยยา
ครับ
2 เดือนจะมัดไว้ได้ผลมัดมันงามมัดไปดิ
โอ้ ยมาเบิ่งผู้เฒ่าบ้านผมครับพี่น้องคักบ่ นอนอยู่หน้าเลยบ่พ่อ
เนาะ
นอนอยู่หน้าเลยบ่ครับ
เราจะไหนเดี๋ยวล่ะ
โอ้อยู่กับหน้าอยู่กับทงสัมพ่อเขางามก็ดอกกระเดียดแหล้วเนาะ โอ้ย
แต่ว่าแขนขามันยังไม่ได้พอ
บ่แม่นลอยไปลกหญ้าย่ำขึ้นบ่ล่ะย่านคนเห็น
มันไปว่าได้
<laughs> บ่โพดแล้ว
ไปว่าได้ยัง
โพดแล้วครับ
แต่ว่าเท่าแล้วนี่
งัวจักตัวพ่อนี่พ่อ
มวยตัวเดียวกล้วยนั่นละ
อ๋อนี่บ่ มาโพดมาโพดซื้อมาหลายปานใดพ่อนี่พ่อ
ซื้อมา100,000
โอ้นี่แหละอันนี้นี่ซุ่มแต่ก่อนผมเลี้ยงซุ่มนี่แหละครับบักหูยาวนี่แหละอีหูยาวนี่
นี่เขาให้ เลยเขาให้
ฮะ
130,000หมดเนี่ยไม่ได้มาขายหรอก
ให้โทรศัพท์
โอ้ให้130,000แล้วโอ
เย็น้ โทรศัพท์ตัวนั้น
130,000แล้วบ่ทันได้ว่าขาย มันมีท้องไปพอนี่มีลูกไป
เขาก็มีนะว่าเราจะ
เสื่องไป
ว่าเห็นพันมาอยู่หมอตัวเรียบร้อยแล้วคนนี้จะขายยัง
ครับครับ
จะขายยังจะขาย
ครับงามอยู่ดีครับพี่น้อง
เดี๋ยวตรวจทางท้องเกินท้องพันอย่างเกิน
สีนี่แหละงัว งาม ครับมาเบิ่งถ่ายกล้วยเพิ่นดูครับ โพดแล้วพี่น้องโพดแล้วพุ่นล่ะ เบิ่งเอาโลดครับ ธรรมชาติของกล้วยก็ต้องเลี้ยงแบบนี้ครับจังงามจังอ้วนจังพี่ครับทุกคน ยามขึ้นมาก็นอนเอฟลงขี้ตมนี่ครับยุงกัดว่าเข้าแล้วครับพี่น้อง โพดแล้วโพด โอ้ย มางามมาจ้ะ
ให้ไป
สนใจก็มาเบิ่งก็ได้เห็นบ่ครับเด้อ
ได้
ครับ บ้านเขื่อน ตำบลเขื่อนโกสุมพิสัยบ้านผมนี่แหละครับช่องตักสิลาผ้าร้อนนี่ครับเม่นกับมาโลดครับ เว้ากันถือกันก็คือ จัดไปแม่นบ่ครับ แต่ว่าควายรู้สึกว่าช่วงนี้แพงแพงที่ไสก็แพงเด้ครับพี่น้อง นี่ครับ มันก็สุดยอดแหละครับเบิ่งโลดครับ อันนี้ม่านทองบ่ครับนี่
จ้า
อุ้ยโพดมาเกินแต่พุ่นล่ะ
อันนี้เซิ่งเก้าเจริญเนี่ยนั่นเซิ่ง ใหญ่สุพรรณ
โอ้อ่อนพ่อเพิ่นอีหยังก่อนนี่
เก้าเจริญ
เก้าเจริญ เก้าเจริญก็สุดยอดใส่ๆครับอันตัว
อันตัวนี้ใหญ่สุพรรณ
โอ้ในสุพรรณติเนี่ย
เออตัวกลางนี่ท่านในเซิ่ง
โอ้ตัวกลางแม่นางน้อยครับแต่ว่ามันยังใหญ่เนาะตัวใหญ่
เชือกน้อย
ครับครับ อันนั้นเทิกน้อยบ่นั่น
เชือกน้อยเบิ่งในเปียงเบิ่งข้างหลังอาดลาด
ยังว่าอ่อนซ่อนตาข้างหลังท้ายจังไดยังอาดลาด
ถ่ายงามนี่
บั้นท้ายไหม อุ้ย
ผ่านเลย
กันมันคนล้านหนึ่งบ่ต่อได้ครับพี่น้องนี่ท้ายงามปานแม่นบ่ครับ
แมน
<laughs> แม่นบ่เจ้
แมนแมน
ปวดแล้วอัศจรรย์แล้วครับ
เบิ่งในเปียงหนาก็งาม
หน้าก็งามพ่อหน้าพุ่นล่ะ ตาครับ เบิ่งสีตาพุ่นล่ะครับเป็นเต้าหู้เนาะครับเนาะ โอ้ แต่ว่าควายซุมื้อหาตัวหู้ยากอยู่เด้ครับ ตัวที่สิฮู้อีนี่หายากอยู่เด้
อันนี้เป็นจังซี่สิตื่นกินตื่น
ครับเตือนกินเพราะว่ามันมาใหม่พอผมเพิ่งขึ้นมาเพิ่งมาครับ
จ้าเพิ่นมาเบิ่งความงามตัวลูกเพิ่นมาเบิ่ง บ่ห้องบ่แอวตกอกตกใจเพิ่นมาเบิ่งความสวยความงาม
อันนี้ควายเฮามาแต่ไสนี่ครับ
อามาตะบึงกุยจ้า
โอ้เบิ่งคือโกสุมเฮาเนี่ยโอ้ครับพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง
เออ
อันนี้เพิ่นมาให้ไปเนี่ยราคาเท่าใดก่อนนี่คือจังได
มารวย มาให้แล้ว
เท่าใดครับแม่เดียวนี่แม่นะแม่นี่
เพิ่นมาเบิ่งนั่นเพิ่นมาเบิ่งควบนี่เพิ่นให้13ฉันบ่ปล่อยกันได้15แต่ว่าตอนนี้ฉันบ่ว่าแล้วเพราะว่ามันเซิง
ตัวใดโคมใด
โคม3ตัว
โคมสามตัวนั่น
ฉันซื้อมาก็ 11
ให้ 13ให้130,000ครับพี่น้อง
มันบ่แม่นดอกแม่นบ่
แม่นอยู่ครับอันนี้เด้เพิ่นให้ไป
อ่ะนี่ล่ะบัดนี้โตละฉันบ่คันได้ว่าตอนนี้ฉันซื้อยกโคม
ตัวละแต่ว่าเพิ่นให้โคมเลยสาม
มันบ่แม่น
โอ้ 13 มัน
แต่ว่าตอนนี้ 15 ฉันก็บ่ว่าแล้ว
แม่นครับแม่นหาซื้อยากตัวแม่ครับกัน
ฉันว่าหญ้าบ่
มันก็บ่อึดดอกครับควายแต่ว่ามันเฮาอยากพ้อตัวงามครับ
แม่นที่เฮาสิซื้อได้แม่น
ตัวงามตัวที่คนเจ้าเขาเจ้าเล่นครับ
เบิ่งหน้าในเปียงเบิ่งส่งเขาในเปียงงามบ่ กล้วยเฮาต้องเลี้ยงธรรมชาติ
งามเด้อครับพี่น้องควายซุมื้อนี้ครับบ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้อง
แม่นแม่มันแท้ตัว กล้วยมันต้องเลี้ยงเปียกดินเปียกตุ่มไปนำ
แม่นอยู่ครับเลี้ยงธรรมชาติอย่าไปเลี้ยงคักเลี้ยงแหน่คือจังคันเฮาเลี้ยงแบบงัวบ่ได้เด้ครับ
แม่น บ่ได้
ต้องเลี้ยงแบบควายอีหลี
เบิ่งเบิ่งเบิ่งจักหน่อยจะงามได้จ้ะ
ครับ ให้มันนอนเกียกตมจังซี่อ้วน
อ้วน
ตัวอ้วนตุ้ยกินหญ้านะเห็นหญ้าเบิ่งเอาโลดครับพี่น้อง
หญ้าก็อ้วน หญ้า
เบิ่งหญ้าโลด
จะกินมาหมด
ครับ โอ้ยปวดแล้วปวดแล้ว
อันนี้ได้7 เดือนกว่าแล้ว ตัวนี้ใกล้คลอดแล้ว
โอ้ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วจ้ะ
อีกประมาณ2 เดือนเนาะครับเนาะ
นี่ไงนี่
นี่ครับอีกประมาณ 2 เดือน
เบิ่งหน้าในเปียง
อันนี้โค้มสามใช่ครับ
นี่ตัวนี้มันมาสิเอ็ดแต่
นี่ครับนี่ครับหนึ่งนี่นะครับพี่น้อง
ว่าแต่ข่อยซื้อมันหน่อย
หนึ่งสองสามอันนี้เพิ่นให้130,000ถ้าโดนไปครับ
จ้าก็3 เดือนก่อน
3 เดือนก่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้15กับบ่ฟัง
แต่ตอนนี้แต่ ว่าท่านได้ว่าเลยเนาะ
บ่ทันได้เอาหูน้อยน้อยใส่เลย
เพราะว่า ตอนนั้นมันแม่ใหญ่ท่านได้เสื่องแม่ตอนนี้มันเสื่องแล้วแม่เนาะ
ครับ
พ่อพันธุ์เก้าตัว
เสื่องโอ้แม่ใหญ่แต่ก่อนแม่ใหญ่ท่านได้เสื่องว่าเถอะ
จ้า
โอ
แต่เถิกหน่อยก็งามอาลาดอยู่แม่
้ ครับ
มันไม่เป็นเถิกหน่อยงามอีหลีผู้ใดเห็น
แม่นครับ โอ้
งามอีหลี
ครับเบิ่งเป็นเต้าหู้เนาะโอ้ยเบิ่งเอาเลยครับเบิ่งขาเบิ่ง
เจ้า หู เออ
พุ่นล่ะครับเบิ่งซาลงโหลดพุ่นล่ะครับ
ต้องค่ะ จ้าจ้าลูกจ้า
ว่าไงเด้อครับพี่น้องเบิ่งตัวผู้นี่ตัวผู้ตัวน้อยๆนี่ครับนะครับ
คุยไง กูน่ะเบิ่ง
พุ่นล่ะครับ โอ้ย
มันในเปียงเบิ่งเขียวแล้วเบิ่งขวัญแล้วในเปียง
แม่นอยู่ครับงามอีหลี
งามอีหลีแต่แม่คุยแม่นี่อ่านละ
เบิ่งผมสิพาเบิ่งไทยเด้อครับพี่น้องเด้อเบิ่งไทยเทื่อนึงแต่ว่าแม่นี่ครับสุดยอดเลยนี่นี่ครับ
งามมาคนละเบื้องหลังในเปียง
โอ้ยพุ่นล่ะครับ
ตัวนั้นเอาตัวนั้นเอามาตะวังเงาตัวนั้น
อ๋อบางยาวกดสูงมานี่เนาะ
จ้า
บางยาว
ตัวนั้นเอามาตัวเดียวเพี้ยวๆเลยนะ
ตัวใด
ตัวนี้
ตัวนี้แหละที่
ตัวนั้นเราซื้อมาก่อน
ครับ
ตอนไปซื้อยายบาก็ไปน้ำ
แม่นบ่ครับ
ยายบา
ตลาดทั้งใจ
ซื้อยุคขอบกันเลย
อยู่คอกเลยบ่นี่ล่ะกล้วยคอกนี่ล่ะผมมักครับแต่ว่าแต่ละกล้วยตลาดผมบ่ค่อยมักปานใดดอกครับ
กล้วยขอบ มันลม
ครับ เบิ่งครับพี่น้องพุ่นล่ะเบิ่งตัวผู้ชัดๆครับ
เบิ่ง
ผู้น้อยนะครับอันนี้จักเดือนแล้วพ่อนี่พ่อ ตัวผู้น้อยเฮานี่แหม
ตัวผู้น้อย สิ
มันได้จักเดือนแล้วไปถามเขาเจ้าบ่เฮาออกมา
ตอนอาม่าได้เดือนเดียวน้อยๆ
เดือนเดียวอยู่นำเฮาจักเดือนแล้วนี่
5 เดือนนี่
โอ้ประมาณ5 เดือนนี่เนาะครับเนาะทั้งหมดนี่ครับประมาณเบิ่งโลดครับ
จ้าแม่น ตอนอาม่าเพิ่นว่าได้เดือนหนึ่ง
กล้วยตะกี้สัวสิใหญ่ซำนี้เนาะพ่อเนาะ
เอ้ย
สัวสิใหญ่ซำนี้เนาะเนาะพี่เนาะ
น้อยๆแล้วกล้วยเพิ่นมันหลายโตแม่
ครับ
จ้อยเด้
ทั้งเป็นเฮียนทั้งอีหยังเนี่ยโอ้ยสัมมาปีมาพันอีพ่อไอ้แม่ก็เอ้ยเลี้ยงตามมีตามเกิดบ่อ้วนคือนี่เด้อครับพี่น้องขนาดกล้วยใส่งานเนาะเนาะครับเนาะ
แม่นมันในเปียงในปึ้ง
พูดแล้วครับ
คนกระล้น ตามไปขึ้นไป
อันนี้คือมีทางนี่ครับ มีทางกินอยากหยังก็ได้กิน
เออ
ว่าถ้าข่อยอ้วนว่าถ้าข่อยพี่อยากนอนก็ได้นอนสำบายหลายอยากอาบน้ำเฮาบ่ได้อาบให้จ้อยแม่ผู้ลงคนกับผู้ลงคอก ฉีดน้ำอาบให้โอ้ยซักฟอกดีขึ้นยังนี่พี่น้อง
เนี่ยลงบอลขึ้นมา
คำนวณราคาแล้วทั้งนี้ทั้งนี่เดี๋ยวผม20กว่าเกือบ30ครับพี่น้อง
อืม
ราคาครับพี่น้องเกือบ30เด้อครับ
เออ แมน
นี่เบิ่งเอาโลดครับราคากล้วยราคา30ก็หมายถึงว่า300,000เด้อครับบ่แม่น30,000เด้อครับนี่ครับ
แมน
เกือบ300,000ครับ
จักน้อยตัวนั้นขึ้นมากก็สิเซิงปะโถ
แต่ว่าเจ้าของเพิ่นเก๋ใหญ่เพิ่นบ่ทันได้ว่าจังไดอยู่ว่าซั่นเพิ่นให้เท่าใดก็บ่ทันได้ว่าเพิ่นฮักมันหลายเลี้ยงง่ายหลายเพิ่นว่าครับ
ไม่ไหว
ครับ
เลี้ยงง่ายเลี้ยงออกคอกยางกัน
แต่ว่าคันสนใจอยากเบิ่งอยาก
มาได้
มาเบิ่งได้เด้อครับเด้อเม่นใต้คลิปผมก็ได้ครับนี่ครับงามหลาย
งามหลาย
บู๊ยเป็นตาสะอ่อน พูดล่ะครับเบิ่งเอาโลด
อยากมาเบิ่งว่าเบิ่งกล้วย
งัวก็มีครับขายหมดว่าถ้าได้ราคามันบ่พอ
แม่น
เฮาซื้อมาขายเฮาเลี้ยงมาขายซุบ่เพราะว่าควายงัวซุมื้อบ่ได้ใช้งานอิหยังเด้ครับพี่น้อง
เฮาเลี้ยงไว้ขายล่ะ
เลี้ยงไว้ขายบ่ได้เลี้ยงไว้เบิ่งเนาะครับเนาะ
แม่น
แลกเปลี่ยนกันไปแลกเปลี่ยนกันไปก็แลกเปลี่ยนกันมาบางคนไปซื้อก็คือซื้อควายเจ้าของกลับขึ้นมาก็มีครับ
แม่น
ถือลูกควายเจ้าของก็มีครับ ครับ
หาเงินปัญหาได้หมด
มาหาเงิน <laughs> มาได้หาแนวม่วนแต่พอว่า <laughs> บ่แม่นในบักขาม <laughs> ครับ
ไม่ ไอ้พี่เจ้าน้ำคือว่า
มาเบิ่งถ่ายพี่น้องโอ้ยเบิ่งถ่ายครับครับครับพูดละครับ ผมว่ามันโพดแล้วล่ะครับพูดละครับ
อาบาด
คันท้ายแหลมจวดรอดนี่บ่เว้านำแม่นบ่
เว้อนี่บ่ขายคือบักนาวปาดเห็นบ่
โอ
บัก้นาวปาดมันหลุมถึงอยู่งามมีหลี
งามครับอีหลีครับพี่น้อง อันนี้บ่รถแก่เพิ่น
แก้เขารถทัวร์
ไปหลังนาเขาอันแรง
จากไอ้หัวหน้ามันบ่จักคน
บ่อยห้องยาม
ครับพี่น้องครับ สบายแล้วครับบัดนี้ช่วงฤดูการเกี่ยวข้าวพอดีก็คือนี่ครับคือเจ้าของควายเพิ่นครับ คุณพี่แสนสวย ครับ สบาย งามหลายครับพี่น้องเบิ่งโลดครับนี่บู๊ย เบิ่งโลดครับใบเขา กระซ้ำเข่าแล้วครับนี่พวกมันครับพูดแล้วครับ เขียว พูดแล้วครับ งามหลาย อยู่กับทงกับทาอยู่กับหน้าเจ้าของนี่ก็สบายแล้วครับ นี่ก็คือบรรยากาศน้ำทงน้ำทาครับ ก็เกี่ยวไปเนี่ยมองใดเพิ่นแก่เพิ่นใดเพิ่นพ่อเกี่ยวก็เกี่ยวไปครับรถเกี่ยวก็บ่อึดครับที่นี่ มีแต่รุ่นนี้แหละครับรุ่นจัมโบ้นี่ครับ บ่มีรุ่นปิกนิกเด้ <laughs> ลงไปพูนเห็นปลาอยู่ก้าบ่ครับขอบคุณครับแม่น คลองดินครับคลองดินคลองระบายน้ำออกลงพุ่นละครับแม่น้ำซี่พุ่นละครับแม่น้ำชีพุ่นละ อยู่เลาะติดคลองติดหยังฟังคลองเพิ่นก็สิปลูกบักพริกบักพายปลูกข้าวโพดครับปลูกทุกอย่างเป็นผัก แนวอยากแนวกินครับ แต่ว่าช่วงนี้บ้านเฮาก็อยากสำบายแน่เนาะครับเนาะ เพราะว่าหญ้าก็บ่อึด ครับเพราะว่าบ้านเฮาเป็นชลประทานครับชลประทานแล้วก็หญ้าก็สิบ่ค่อยอึดปานใดครับหม้องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็นาเจ้าของก็พอได้เลี้ยงอยู่เนาะครับเกี่ยวนาเจ้าของก็พอได้เกี่ยวอยู่ เฟียงก็งามงามครับพี่น้อง อันนี้ไผ่ลืมแรงวะติเก้ โอ้นี่ครับ ไผ่ลืมแรงบ้านผมเอิ้นเด้อครับเด้อ แล้วแต่ท้องถิ่นท้องที่หม่องใดสิเอิ้น ไผ่ลืมแรงครับ กินตลอดปีครับนี่ครับ ไผ่ลืมแรงพะนะ ปลูกซ้ำนี่ก็บ่ กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วเด้ครับคันมันเป็นนอ กี่ข้วยเฮาหน่อยติ อันนี้คือผลพลอยได้เด้อครับพี่น้องเบิ่งเอาเลยครับบ่ได้ทิ่มเด้ครับนี่ คือมูลสัตว์มูล ควายเฮาเนี่ยขี้ควายเว้าใส่ไงภาษาท้องถิ่นเฮานี่ครับขี้ควายก็คือเป็นปุ๋ยครับ ปุ๋ยใส่ผักใส่มีงามงามครับพี่น้องใส่ผักนี่ถือกันปานหยังครับ เป็นปุ๋ย พูดละครับ พูดละครับเบิ่งครับมีแต่แนวเดียวครับบ่ได้เอาทีมเด้ครับพี่น้องพูดละบ่ได้เอาทีมจักแนวครับ
เจ้าของเอา
มีแต่แนวเอาอ้อยต่อยครับ
บ่มีสารพิษ
ปลอดสารพิษครับธรรมชาติครับ ผู้อยู่กับงัวกับควายบ่เหม็นเด้ครับหอมจ้อยขี้ควายนี่ครับ
เฮ้ยกินแต่เพียงกับหญ้าเนาะ
ควายกินแต่เพียงกับหญ้าครับ
คน
บ่หอมจังไดบ่หอมสิกินบ่เนาะเพียอ่อนบ่นี่ครับ เงินกระดอกกระเดียนี่ ขี่คำอ่อนอันขี่กลัวแม่ก็ว่าท้องคำตัวลูกว่าติ <laughs> คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเด้อครับพี่น้องผมมาอัปเดตให้ ควายพอเชนครับอันเจเพิ่นครับ งามหลายเทั้งงัวพร้อมเด้อครับเด้อผู้ใดสนจิตสนใจก็เม่นใต้คลิปหรือว่าโทรหาผมก็ได้เด้อครับเด้อ ครับติดต่อเบิ่งมาเบิ่งมาแย่งมาลินก็ได้เด้อครับเด้อบ้านเขื่อนตำบลเขื่อนโกสุมพิสัยมหาสารคามครับพี่น้อง เว้าถือกันกันอยากได้อยากเบิ่งก็คือ ตกลงราคากันคือโอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องขอบคุณ